ศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีค่ะ ปัจจุบันท่านอายุ สามสิบแปด ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประเทศไทยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี Bachelor of Physical Education and Sports สาขา Physical Education and Sports ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จาก International School of Physical Education and Sport ประเทศคิวบา และสำหรับประวัติการกีฬาของท่านแข่งขันกีฬาจูเนียร์ยูโรเอเชียแชมเปี้ยนชิพ ณ จังหวัดจันทบุรี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหรียญทองกีฬายูโดกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ณ จังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันดับ ห้า ในการแข่งขันกีฬาพรีโอลิมปิก ณ ประเทศคิวบา และผู้ตัดสินที่จะกล่าวคำปฏิญาณนะคะ คือนายวันเฉลิมชัยยง เกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยพละศึกษาอุดรธานี สาขาวิชาพละศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี